สบายดีเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งนี่นะหนึ่งปลาคอใหญ่
คนคือบ่ไปไหนก้อย
ฮะ
คนที่เป็นคือบ่ไป
หนึ่งปลาคอใหญ่ยายคือขัวเกล็ดเนี่ยมันวะเออหนึ่งปลาคอใหญ่ยังก็พอ
แค่นี้คือบ่ไปเขาดินว่า
พอพอปิดปิดฝาให้แหน่เด้อขอยปิดข่อยเปิดเมื่อกี้นี้มามาพี่น้องเด้อมากินตำส้มตำปลาแซลมอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไอ้นั่น เดี๋ยวจะมาล้างถ้วยให้ยายยายว่าเฮ็ดแล้วก็ล้างถ้วยให้นำ
กินใหญ่อยู่บ่ปกติใหญ่เขาวิกับบุญบ่
นักเรียนนักเรียน
ไม่ใช่จ้ะ
เอาคือบ่เอาจานคือว่าพี่ติ๋มมามาเบิดแล้ว
หมอจานท่านนายโทดินเนี่ย
เอาเอาอยู่ในบ้านเราก็ได้นี่พี่น้อง
อืม
ส้มตำปลาแซลมอนนะคะแซ่บบ่
แซ่บ
น่า
แซ่บ
บุญมากแล้วแต่บักหุ่ง
อืม
พี่ดิมเอานี่มาใช่ปะกระปุ้น
อันข้าวปุ้นเขาตำข้าวปุ้น
อืม
เอาข้าวปุ้นพี่ติ๋มใส่มันกลืนกินน้ำตำบักหุ่งค่อยเบิด
มาแล้วมากระถินเนาะเอาอีกยัง
เฮ้ยจะดิบอกเราบ่ฮะ
มากระถินพี่ภูมิ เอามากระถินให้หน่อย
อืมบอกนี้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันนี้จังตับกันได้เปียบอกเลยจังตับกันเออเออจังนั่นล่ะ
เออเดี๋ยวที่อันนั้นอยู่พ่อเดี๋ยวเขาจะเอาถ้วยมาให้เรา
เดี๋ยวปลาอาบน้ำก่อนโอ้
ไปดีพี่น้องก่อน
มันบ่เป็นหยังบอกกิน สวัสดีค่ะ
มาเด้อ
ไม่ไผว่าดีเลย
บ่ลืมข้าว
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะว่ามันแซ
สำบาย่ดีพี่น้อง
บ
แสบจนลืม
อืม
ลงข่าววัดดี
อืม
กินเด้อเป็นคือสมบักม่วงเด้
กินกันเด้อ
นี่เขาได้เฮียนอยู่แล้วบัดนี้
ให้เพิ่นเขาเอาน้ำมาน้ำเอาถ้วยมาน้ำแน่ว่าซั่น
ไปเจอ
เจ้าปวดใจผิดยุ่งเขาไปกัดเขาไงอยู่เหนือ
พี่ดิมาบอกข้าวข้อกันเดี๋ยว
อืมอ้วนอยู่ลุมพุ่นข้างหมออัน
น้ำคือบ่เอาถ้วยมาให้ยายเป้นำแน่เอาถ้วยมาให้พ่อเป้ด้วย
เอาน้ำ เกลือมากินกับไอ้ายบาย
ปิดค่อยๆปิดเบาๆฮะ
ตาเอาถ้วยมานำแน่ ถ้วย
ปวดยังล่ะ
เกลือแล้วกินกับบูเด้อคันกินแซลมอน
ถ้วยเป้เสียมาใส่บักทั่วดิน
ปวดปวดปวดจัดเลยไปไปหาเอาเออเออเออก็จะอาบน้ำ
เขากินแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ผมว่าสิอาบน้ำไปบ่หอนน้ำเรื่องเดียวสิไปอาบที่แรกเขาว่าไปท้อไม้เนี่ยเขาว่าหาไม้ไว้ไฟ
อร่อยไหมคะ
ให้ข้าวอ้วนอ้วน
อืม
เก็บไว้เด้ออันอันเนี้ยนี่ไปขั้นกินเราเก็บไว้เอาไปทางขยะไว้เด้อหามเด้อ
อืม
มัน
นั่นฮุบหมาเลยจ้ะ
มันจะบ่เสีย
ฮะ
ฮุบหมาเลยจ้ะนั่นน่ะ
เกะกะ
ไม่รู้
เขาก็ไม่ได้แก้ไว้นะ
เขาถังขยะไว้มันจะบ่
ไม่เปียกพี่ภูมิโยนไปนี่หรือเปล่า
อืม
เปียกมัน
เป๊ะ
นี่
เออเก็บไว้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 เอาไปลงทีเดียวนี่บ่เอาไปลงถังขยะนี่ถังขยะเขียวๆอย่างนี้
อ๋อ โอ้โห
เอานะเกลือกินกับไอ้
อีอ้วนอ้วนถังขยะนี่
กินน้ำกันกินน้ำกัน
พี่พี
นักก้อยบ่กินบ่
กินอยู่ค่ะ คนทางใต้มันนะคนคุณทางใต้มันนะมันอยู่ทางใต้เด้
สรุปแล้วทางน้องพิษมีจักซ่อนกันแน่ตอนพิษที่มาออกมาไม่บักนะ
ดักสอนกันกับบอกมัน
เอาพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้ง กินน้ำกันเด้อพอกันคลิปหน้าจ้า
ว่าดังๆนะแม่
พอกันคลิปหน้าจ้า
โอ้ยบอกพี่
แซวเนาะ
ลองที่หมักอยู่
อะไร
เนาะบ่
อะไรนะคะ
อาจจะแสบบ่บอกนำเลยเนาะ
เออ
อืม
ภูมิ